บทนี้ที่เราได้มารับมันเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะ เจ็บจริงด้วยเวลาต่อสู้อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาดราม่าเราก็ได้ร่วมเล่นกับคนที่เขาเก่งอยู่แล้ว
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้แสดงฉากบู๊หรือว่าฉากแอคชั่นที่มันต้องใช้กำลังร่างกายยาก
แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่เขาจะดังเขากินดินปืน ดินปืนลูกปืน
แล้วก็ระเบิดตัวเองตายเหรอครับ
ใช่ฮะ
อะไรเนี่ย
ก็ฝากติดตามภาพยนตร์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับเป็นเวลาเกือบปีที่นุกตั้งใจแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานอยากให้ทุกคนได้ดูในอีกมุมของนุกได้รู้จักในอีกมุมของนุกในหนังเรื่องนี้
ก็ฝากผลงานภาพยนตร์ปะฉะดะด้วยนะครับขอบคุณคุณเบิ้ลด้วยที่ให้โอกาส
ร้อยกว่าฉากร้อยกว่าฉาก
ได้มาร่วมเล่นนะครับ
ร้อยกว่าฉาก
100 กว่าฉากที่ผมได้เข้าร่วมแสดงนะครับ
แต่ตัดออกสอง
แต่ตัดออกไปแค่ประมาณฉาก2ฉากแค่นั้นครับอะไร ที่ส่งได้หรอกมาก็ฝากด้วยนะครับ 25 เมษายน
ครับผม ครับวันที่ 25 เมษายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ฝากทุกคน
ครับผม
ไปดูพวกเราด้วยนะครับผมรับรองมันแน่นอนครับใครที่อยากติดตามข่าวสารของไม่ว่าจะเป็นนุ๊กเป็นว่าแล้วก็เป็นปายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับที่
ครับผม V9 Variety ครับผมแม่
ความจำดีเมื่อกี้ลืมแล้วดีนะที่พูดได้
<laughs> ครับผม